อ่ะก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับ LHM Sindam อีกแล้วนะฮะใน Minecraft Skyblock นะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรทำแล้วแหละ เราจะมาจบกันแค่นี้ดีไหมหนอ นะฮะสำหรับผมก็ไม่มีอะไรทำแล้วสำหรับท่านผู้ชมที่เล่นอยู่ นะฮะจะทำอะไรก็เชิญทำไปเลยฮะเพราะตอนนี้มันสร้างเสร็จหมดแล้วมาทรงปราสาทมันก็เสร็จแล้วอะนะ โอ้โหไม่มีอะไรทำแล้วจังหวะนี้ โอเคครับสำหรับ part นี้เราก็จะมาทำอะไรดีก็ไม่ก็ไม่รู้นะฮะ คือมันไม่รู้จริงๆก็ไม่รู้จะทำอะไร โอเค ไหนๆก็ไม่มีอะไรทำแล้วปั๊มหินดีกว่าครับ คือถ้าไม่ปั๊มนี่อยู่ไม่ได้แน่นอน นะฮะแค่สาม part เราก็ได้แหมเท่านี้แล้วนะฮะ สบายแล้วจังหวะนี้ skyblock เล่นแค่นี้ก็พอแล้วนะ โอเคโอเคโอเค เรามาปั๊มหินกันดีกว่า สำหรับท่านผู้ชมที่ เล่นถึงเท่าผมหรือเกินเลยผมไปแล้วก็ สามารถหยุดเล่นได้ อันนี้ไม่บังคับนะฮะผมผมไม่ได้บังคับนะจริงๆผมไม่ได้บังคับนะ <laughs> โอเค โอเคโอเคโอเค ไหนๆก็มาละ ก็ถือโอกาสนี้เลยฮะเลิกงามยามดีครับผมขอกล่าวปิดงาน Skyblock ณ บัดนี้ครับโอเคครับสำหรับวันนี้รายการ LHM Sindam ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะและอย่าลืมนะ Skyblock มันจบแล้วนะไม่ต้องไปติดตามแล้ว Goodbye see you next time ครับและอย่าลืมนะ เอาชีวิตรอดสามมันโหดเหมือนห่างเหินกันไปนาน นะฮะลืมไปแล้วแหละจริงๆ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมก็ติดตามไปนะครับ จริงๆกะจะทำสักแปด part ไม่รู้จะถึงหรือเปล่ามันมันทนไม่ได้ครับ Herobrine มันโหดเกินไป นะจริงๆ โอเคครับสำหรับวันนี้รายการนะครับเซียมซีน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Goodbye see you next time ครับบ๊ายบาย